เมื่อเวลา 11 นาฬิกาของวันที่ 26 มิถุนายน 2568 ณ ภัตตาคารนิวรสทิพย์ กลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนล่าง 2 หรือกลุ่มจังหวัดเพชรสมุทรคีรี ประกอบด้วยจังหวัดสมุทรสาคร สมุทรสงคราม เพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ ได้แถลงข่าวเตรียมจัดงาน เพชรสมุทรคีรี สินค้าดีจากพื้นถิ่น คืนสู่ชีวิตที่ดีของทุกคน Good from Here Good for All โดยมีร้อยตำรวจเอกเขตรัฐชันศิลป์ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยพาณิชย์จังหวัดทั้ง 4 จังหวัดเข้าร่วมแถลงข่าวค่ะร้อยตำรวจเอกเขตรัฐชันศิลป์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครได้กล่าวว่ากลุ่มจังหวัดเพชรสมุทรคีรีได้ดำเนินการจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าเจรจาธุรกิจขึ้นภายใต้ชื่อเพชรสมุทรคีรี สินค้าดีจากพื้นถิ่น คืนสู่ชีวิตที่ดีของทุกคน Good from Here Good for All เพื่อสร้างโอกาสทางการตลาดและช่องทางการค้าให้กับผู้ประกอบการ และเป็นการกระตุ้นการพัฒนาด้านเศรษฐกิจการค้า ให้มีความเคลื่อนไหวไปในทางที่ดี รวมทั้งสร้างความเข้มแข็งและเพิ่มรายได้ให้แก่เกษตรกรตามยุทธศาสตร์ของประเทศ และกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนล่าง 2 คือการพัฒนาคุณภาพการผลิตสินค้าเกษตร และอุตสาหกรรมเกษตรกร ให้ได้มาตรฐาน มีช่องทางในการจัดจำหน่าย สามารถขยายตลาดไปสู่ผู้บริโภคอย่างทั่วถึง และมีอัตราการเติบโตที่เพิ่มขึ้นของมูลค่าผลิตภัณฑ์มวลรวมเฉลี่ยต่อหัวของกลุ่มจังหวัด ทั้งนี้ภายในงานเพชรสมุทรคีรี สินค้าดีจากพื้นถิ่นคืนสู่ชีวิตที่ดีของทุกคน ได้รวมของดีจาก 4 จังหวัด ทั้งสินค้าเกษตร สินค้าประมง สินค้าอุตสาหกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สินค้าอัตลักษณ์ ผลิตภัณฑ์แปรรูป ของกินของใช้รวมกว่า 50 บูธ มาจัดแสดงและจำหน่าย อาทิ ปลาทูแม่กลอง ปลาทูซาเตียแม่กลอง น้ำตาลโตนด ขนมหวาน ชมพู่เมืองเพชร มะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้ว ผักผลไม้อบแห้ง เครื่องเบญจรงค์สมุทรสาคร อาหารทะเลแปรรูป ปลาอินทรีหอม ขนมปังชีสเค้กไส้สับปะรดประจวบคีรีขันธ์เป็นต้น ไปจนถึงนวัตกรรมทางการเกษตรที่ช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้า นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมพิเศษทุกวัน เช่น กิจกรรมเจรจาธุรกิจ กิจกรรมส่งเสริมการขายสินค้านาทีทอง และการแสดงมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดัง โดยการจัดงานดังกล่าวจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 2-6 กรกฎาคม 2568 ณ รอยัลพาร์คพลาซ่า ชั้น 1 ศูนย์การค้าพาราไดซ์พาร์ค ถนนศรีนครินทร์ เขตประเวศ กรุงเทพมหานครค่ะ
ต้นตาลโตนดของจังหวัดเพชรบุรีใส่ในขนมหม้อแกง
นึกถึงเพชรบุรีเนี่ยเราจะนึกถึงหม้อแกงใช่ไหมคะ